สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันคณิสร ชื่อเล่นชื่อน้องย่าหวานนะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การทำคิดลองเปลี่ยนความคิดให้สอดคล้องกับสิ่งใหม่ๆดูนะคะ เริ่มจากดิฉันในปัจจุบันหรือในชีวิตประจำวัน ตอนนี้ดิฉันได้เริ่มที่จะเข้ามาดูมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ฟังคลิปต่างๆนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube บ้าง Facebook บ้างนะคะ แล้วไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง เขาลองเปลี่ยนแนวคิดดูให้เราลองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำดูนะคะ ฉันเพิ่งเริ่มทำในวันแรก ฉันก็รู้สึกดีมากๆเลย ได้เข้าใจกับตัวเองมากๆที่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนจากภายในภายนอกก็เปลี่ยนจริงๆค่ะ คือเราต้องเริ่มจากภายในก่อนนะคะ บ่อยครั้งที่ดิฉันเริ่มที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆภายนอกมากเกินไป โดยที่ไม่เริ่มจากภายในภายในเหมือนแบบว่า ภายในของดิฉันนั้น คือถ้าเป็นแต่ก่อนจะวุ่นวายมาก ไม่มีความว่างให้กับตัวเองเลย หรือไม่สามารถรับสิ่งใหม่ๆได้เลย พยายามที่จะเปลี่ยนข้างนอกก่อนนะคะ แต่พอในปัจจุบันดิฉันได้เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เริ่มที่จะรู้ใจตัวเอง ไว้วางใจ องค์ความรู้ที่จักรวาลส่งมาให้ดิฉันค่ะ ฉันก็เริ่มทำแล้ว เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ และฉันก็ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ตามความที่ว่าฉันประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาการเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องจำปัง <laughs> ขออภัยค่ะ ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าคุณจะทำได้หรือไม่ แค่ลงมือทำแล้วคิดว่าความคิดหรือแนวคิดที่เราได้รับมานั้นเหมาะสมกับเราไหม ถ้าเหมาะสมก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกท่านได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านคิดสิ่งใดทำสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการ โดยไม่ผิดศีลห้าผิดศีลธรรมนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกท่าน วันนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้มีความสุขมาก ขอบคุณที่สนับสนุนกันในทุกช่องทางด้วย ขอตัวลาไปแล้วนะคะ เลิฟๆค่ะ